ตอนนั้นดันเต้เขาได้หัวเราะออกมาด้วยความดีใจ <laughs> มันโคตรตึงเลยว่าอีกนิดนึงขอนะและดันเต้เขาก็เต้นออกมาอย่างมีความสุขทางด้านฮานที่พยายามขับรถตามขบวนมาเขาก็รู้สึกว่ารถบรรทุกที่เป็นรถขนส่งสัมภาระได้ขับออกนอกขบวนฮานจึงได้พูดขึ้นมาว่ารถบรรทุกถูกฉกไปส่วนแรมซี่เธอก็พูดผ่านอุปกรณ์สื่อสารว่าพวกเรายังอยู่ในรถและในช่วงเวลานั่นเองด้วยแรงระเบิดที่มันเกิดขึ้น Little Nobody ก็ได้พูดผ่านอุปกรณ์สื่อสารเพื่อบอกดอมกับเลตี้ว่าเกิดเหตุระเบิดแถวเดอะฟอรัมสองครั้งด้วยกันส่วนดอมก็พูดขึ้นมาว่าพวกเขาอยู่ตรงนั้นแหละจากนั้นดอมกับเลตี้พวกเขาก็มุ่งหน้าขับรถตรงไปตรงจุดที่มีการระเบิดนั้นเกิดขึ้นลืมไปแอดลืมบอกสเปครถที่ดอมนั้นขับเลยนะครับในเหตุการณ์นี้ดอมได้ขับเจ้า Dodge Charger เอส อาร์ ที Hellcat ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมันถือว่าเป็นรถ muscle car ยุคใหม่ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด อันทรงพลังขนาด เจ็ดจุดสอง ลิตรที่มาพร้อมกับระบบ supercharge intercooler สิบหก วาล์ว วี แปด บล็อกเหล็กและหัวเป็นอลูมิเนียมและระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบพอสด้วย